ที่เวียงหนองหล่มจังหวัดเชียงรายเกษตรกรผวา ควายตายต่อเนื่อง2 เดือนกว่า 200 ตัว ด้านปศุสัตว์ตรวจสอบพบเกิดจากการขาดอาหารไม่ใช่โรคระบาด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดเชียงรายเกิดกรณีควายที่เกษตรกรเลี้ยงไว้ในพื้นที่เวียงหนองหล่ม ล้มตายไปกว่า 245 ตัว ภายในระยะเวลาเพียง 2 เดือนตั้งแต่เดือนกันยายน พฤศจิกายน 67 จนชาวบ้านหวั่นเกิดจากโรคระบาดสัตว์อยากให้ผู้เกี่ยวข้องได้เข้ามาตรวจสอบ ซึ่งต่อมานายสัตวแพทย์พืชผลน้อยนาฝ่ายปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายได้นำเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริเวณทุ่งหญ้า และแหล่งน้ำสาธารณะครอบคลุมเขตติดต่อตำบลจันจวะ ตำบลจันใจตำบลท่าเปลือกอำเภอแม่จันและตำบลโยนกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคเหนือตอนบนจังหวัดลำปางได้ตรวจตัวอย่างเมื่อเร็วๆนี้ แต่ไม่พบโรคระบาดที่ชัดเจนพบเพียงภาวะเลือดจางตับวายมีพยาธิในกระเพาะอาหารและอื่นๆ จึงสันนิษฐานว่าเกิดจากการขาดแคลนอาหารและแมลงเพราะเกิดภาวะภัยแล้งต่อด้วยน้ำท่วมทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดตามปางควายต่างๆเจาะเลือดตัวอย่างควายไปตรวจและอื่นๆนายสายฝนชุ่มมงคลประธานกลุ่มผู้เลี้ยงควายเวียงหนองหล่มเล่าว่าควายเริ่มมีอาการมาตั้งแต่น้ำท่วมครั้งแรกจากน้ำที่ท่วมทั้งหมด3ครั้งอาการที่พบเห็นคือคอกระด้างและปากเปื่อยเท้าเปื่อยไปแจ้งทางงบปศุสัตว์จังหวัดแล้วเขามอบหมายให้ปศุสัตว์อำเภอมาดูแลแม้ปศุสัตว์จะบอกไม่ได้เกิดจากโรคระบาดตนเชื่อว่าสาเหตุมีหลายอย่างตั้งแต่มีการขุดลอกเวียงหนองหล่มจนสถานที่เลี้ยงสัตว์หายจนทำให้อาหารไม่พอน้ำก็ท่วมจะให้ชาวบ้านหาฟางมาควายกิน ก็คงไม่ไหวค่าใช้จ่ายต่อวันเป็นพันบาทข้อของตนจากที่เคยมี80กว่าลดเหลือ 40 กว่าตัวรวมทั้ง3ปางตอนนี้ ควายตายไปแล้ว245ตัวทุกวันนี้ ก็ยังทยอยตายอยู่เรื่อยๆวันละ 3-4 ตัวด้านนางสาวสุวิชาปัญจขันธ์ นายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษกลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายเปิดเผยถึงสาเหตุการตายของควายในปางควายทั้ง3แห่งว่าเท่าที่ได้มีการเก็บตัวอย่างงอจากฟาร์มของเกษตรกรผลการตรวจพิสูจน์จากศูนย์วิจัย และพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคเหนือตอนบนจังหวัดลำปางพบว่าควายมีภาวะโลหิตจางอย่างรุนแรงและตับวายตรวจพบมีพยาธิในกระเพาะอาหารสันนิษฐานว่า ตั้งแต่ปางควายประสบปัญหาภัยแล้งจนถึงน้ำท่วมควายมีอาหารไม่เพียงพอส่งผลต่อการเจริญเติบโต ควายขาดสารอาหารจนร่างกายอ่อนแอ ประกอบกับฤดูฝนมีแมลงเยอะ จนเกิดพยาธิในเลือดด้วยแต่สาเหตุหลักหน้า จะเกิดจากการขาดอาหารเป็นหลักเมื่อควายมีร่างกายอ่อนแอเกิดความเครียดบวกกับอากาศเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดโรคได้ง่ายขึ้น ส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นั้นนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษกลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายบอกว่า จากการประชุมร่วมกันกับชาวบ้านผู้เลี้ยงสัตว์ได้ข้อสรุปว่า จะหาแนวทางร่วมกันโดยเบื้องต้นจะหาผู้ประสานงานในแต่ละปาง เพื่อมาเข้ารับการอบรม ให้ความรู้การเลี้ยงควายแบบประณีตให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารสัตว์และการดูแลสุขภาพสัตว์วางโปรแกรมการตรวจสุขภาพประจำปีโปรแกรมวัคซีนโปรแกรมการกำจัดพยาธิจริงๆอยากแนะนำให้ทางปางกักสัตว์ที่เป็นโรคไว้เหมือนกัน เวลาปล่อยลงสู่หนองน้ำทำให้พยาธิในทางเดินอาหารระบาดเพิ่มอยากให้เลี้ยงแบบประณีตมากขึ้นเช่นปลูกพืชอาหารสัตว์เสริมด้วยอาหารแห้งเพื่อลดโอกาสที่จะเกิดโรคอย่างไรก็ตามตอนนี้ยังยืนว่าควายที่ตายไม่ได้เกิดจากโรคระบาดสัตว์ด้านนายอิฐศิริลัทยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังลงพื้นที่วันนี้ 14 พฤศจิกายน ว่าหลังได้รับรายงานจากทางปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้ตนลงพื้นที่มารับฟังปัญหาของประชาชน จึงได้มาพร้อมกับอธิบดีกรมปศุสัตว์เบื้องต้นทราบว่าควายที่ตายเป็นเพราะพยาธิและขาดอาหารจริงๆชาวบ้านอยากได้อาหารสัตว์เนื่องจากมีการขุดลอกเวียงหนองหล่มจนแหล่งอาหารลดลงการป้องกัน และแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้สั่งการให้กรมปศุสัตว์ปูพรมทำวัคซีนและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อควายที่ตายก็ให้นำไปผ่าพิสูจน์ซากจะได้ยืนยันได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร โดยการแก้ไขปัญหาวันนี้จะดำเนินการทั้งในระยะสั้น และระยะยาวนอกจากนั้นยังได้นำหญ้าแห้งพันธุ์ดีมามอบให้เกษตรกรด้วยอยากแนะนำเกษตรกรว่าหากพบสัตว์เลี้ยงของตนเองป่วย หรือล้มตายขอให้รีบแจ้งปศุสัตว์เพื่อสัตวแพทย์จะได้เข้ามาตรวจและคัดแยกออกมาจากฝูง